คุณเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับปลาปิรันย่าที่ดุร้าย กินเนื้อคนเป็นๆในพริบตาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ว่าปลาปิรันย่าดุร้ายจริงหรือเป็นแค่ข่าวลือที่ถูกแต่งเติม ปิรันย่าเป็นปลาที่มีฟันแหลมคม อาศัยอยู่ในแม่น้ำอเมซอน และแม่น้ำในทวีปอเมริกาใต้หลายสาย ที่ผ่านมามีรายงานการโจมตีเกิดขึ้นบ้าง แต่ส่วนใหญ่มักเป็นการกัดเล็กน้อยมากกว่าการกินเนื้อคนทั้งตัว อย่างที่เราเคยได้ยินกัน ส่วนใหญ่แล้วปิรันย่าจะกินซากสัตว์ที่ตายแล้ว หรือปลาเล็กๆ เป็นอาหารมากกว่าครับ ปัจจัยที่ทำให้ปิรันย่าโจมตีก็มีหลายอย่าง เช่น ช่วงฤดูแล้งที่น้ำลดลงทำให้ปลาเหล่านี้รวมตัวกันหนาแน่นขึ้น และขาดแคลนอาหาร หรืออาจเป็นเพราะมีเลือดในน้ำที่ดึงดูดพวกมัน แต่โดยทั่วไปแล้วปิรันย่าค่อนข้างขี้อาย และไม่ทำร้ายมนุษย์ก่อน ถ้าเราไม่ไปรบกวนพวกมัน ปิรันย่าไม่ได้กินเนื้อคนเป็นอาหารหลัก แต่เป็นเพียงนักฉวยโอกาสเท่านั้น นี่คือความจริงที่เราต้องเข้าใจครับ ดังนั้นสรุปได้ว่าปิรันย่าไม่ได้ดุร้ายอย่างที่เราเคยได้ยินมาทั้งหมด ข่าวลือที่เกินจริงทำให้เรากลัวพวกมันเกินเหตุ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะประมาทได้นะครับ ควรระมัดระวังเสมอเมื่อลงไปในแหล่งน้ำที่อาจมีปิรันย่าอาศัยอยู่ แล้วพบกับเรื่องเล่าความรู้สนุกๆได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ